สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าเรื่องคืนหลอนครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษที่เราอยากให้ทุกคนได้ยินจากปากคนเจอเองจริง ๆ ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญของเรา นนท์หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่จะมาเล่าเรื่องหลอนในแบบที่แค่ฟังก็ขนลุกครับ สวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับพี่ชัย ขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาเล่าในวันนี้ครับ
ยินดีมากครับ นนท์ครับ เรื่องของนนท์นี่แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว วิญญาณตามกลับบ้าน อยากให้เล่าเลยครับว่าเริ่มต้นยังไง
ครับพี่ จริงๆ ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรอกครับ จนได้เจอกับตัวเอง เรื่องเกิดประมาณ สอง ปีก่อนครับ ผมกับเพื่อนกลุ่มเดิม ห้า คน นัดกันไปเที่ยวบ้านร้างที่คนเขาพูดกันว่าหลอนมากๆครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ อยู่ชานเมือง แถวๆที่ตอนกลางวันยังดูน่ากลัวเลยครับ
ทำไมถึงไปครับ แค่ท้าทายกันหรือยังไงครับ
ก็เหมือนลองของกับพี่ชัย บางคนก็พูดท้าทายเลยว่า ถ้ามีจริงก็ให้เห็นหน่อยสิ พอคืนนั้นไม่มีใครยอมแพ้กัน พวกเราก็ซื้อเหล้าเบียร์ไปนิดหน่อย เปิดเพลงในรถ ระหว่างทางก็คุยกันเสียงดัง ๆ แบบไม่กลัวอะไร แต่พอรถเลี้ยวเข้าซอย ไม่มีไฟถนน เสียงจิ้งหรีด เสียงหมาเห่า ทำให้เริ่มเสียวสันหลังครับ
ได้บรรยากาศมากครับ แล้วตอนเข้าไปเป็นยังไงครับ
ทางเข้ารกมากครับ มีเศษไม้ เศษกระเบื้อง ประตูหักๆ พวกผมส่องไฟฉาย ก็เห็นพวกหยากไย่ แถมมีคราบดำบนผนัง เหมือนรอยไฟไหม้หรือเชื้อราด้วยครับ ผมเดินตามเพื่อน แต่ใจมันเต้นแรง กลิ่นอับจนแสบจมูก เหม็นกลิ่นไม้เก่า มันเงียบเกินไป ทุกเสียงเดินทำให้พื้นลั่นเอียดเอียด มีคนผู้หญิงในกลุ่มครับ เธอบอกว่าไม่ไหว กลัว แต่เพื่อนอีกคนก็บอกว่า อย่าทำเป็นเด็กๆ มาแล้วก็เข้ากันให้ครบ ก็เลยลากกันขึ้นไปบนชั้นสอง บนชั้นสองห้องมันกว้าง แต่ไฟไม่มี แสงไฟฉายสาดไปเห็นแต่รอยคราบดำกับกระจกแตก ผมจำได้ว่าเย็นเยือกมากครับ
แล้วเริ่มเจออะไรครับ
ตอนแรกได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนอะไรสั่นเบาๆ บางคนก็บอกว่าเป็นหนู แต่ผมว่ามันเหมือนเสียงคนขยับอยู่ในห้องใกล้ๆ พวกเราทำเป็นไม่สนใจ มีเพื่อนผมคนหนึ่งพูดเลยว่า ผีมีจริงก็ออกมาสิ
โอ้โห นั่นแหละครับคำต้องห้าม
ใช่ครับพี่ชัย พอพูดจบเท่านั้น เสียงเหมือนอะไรหนักๆ กระทืบพื้นด้านบนดังตึง ทุกคนเงียบเลย หายใจไม่ออก มันเงียบหลังเสียงนั้นสักพัก จนได้ยินเสียงลมหายใจเพื่อนชัดแล้ว มันดังอีก เหมือนใครลากขาช้าๆ อยู่บนพื้นไม้
ฟังแล้วเย็นหลังเลยครับนนท์
ใช่ครับพี่ ผมไม่รู้ใครเป็นคนเริ่ม แต่เราวิ่งออกมาเลยครับ ลงบันไดเสียงดังปกแป๊ก บางคนร้องไห้ ขึ้นรถกันเงียบกริบ ไม่มีใครพูดเลย ขับรถออกมาด้วยความเร็วสูงครับ
แล้วตอนกลับบ้านล่ะครับ เริ่มรู้ตัวไหมครับว่ามีอะไรตามมา
คืนนั้นเลยครับ ผมถึงบ้านดึกมาก พ่อแม่หลับหมด ผมอาบน้ำ เหมือนได้ยินเสียงเคาะประตูห้องเบาๆสามครั้ง ผมยังคิดว่าแม่มาปลุก แต่ไม่มีใครอยู่ พอเข้าห้องนอนผมเปิดไฟไว้ แต่เหมือนเห็นเงาคนตรงตู้เสื้อผ้า ผมหันไปไม่มี
เริ่มหลอนแล้วครับ
คืนต่อมาเสียงมาอีกครับ แต่ดังขึ้น เหมือนมีคนเดินลากขาในห้อง ผมแกล้งทำเป็นหลับ แต่ได้ยินเสียงหายใจใกล้หู มันเย็นมาก จนผมต้องลืมตา แล้วตะโกน
เสียงหายไหมครับ
หายครับ เหมือนมันกลัว แต่พอผมเงียบ เสียงนั้นมันกลับมาอีก เหมือนแกล้งผม พอผมพูดว่า อย่ามายุ่ง เสียงหัวเราะเด็กเบาๆดังขึ้นครับ
ขนลุกเลยครับนนท์
ใช่ครับพี่ ผมพยายามทำใจ คิดว่าหลอนไปเอง แต่เช้ามาผมโทรหาเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนอีกคนก็เจอคล้ายกัน เขาฝันว่าเดินในบ้านร้างแล้ว มีเด็กผมยาวๆเดินจับมือเขาแล้วร้องไห้
มันเหมือนตามกลับมาทั้งกลุ่มเลยครับ
ใช่ครับพี่ชัย พวกเราต่างคนต่างเครียด บางคนถึงกับไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียว ผมเองต้องเปิดไฟนอนทุกคืน หลังๆเหมือนเสียงมันเดินวนรอบห้อง บางครั้งก็ได้ หรือเหม็นไหม้ทั้งที่ในห้องไม่มีอะไรเลยครับ
กลิ่นน้ำมัน
โห กลิ่นนี่หลายคนเจอครับเวลาเจอดวงวิญญาณแรง
แม่ผมเริ่มสงสัยว่าทำไมผมซึม ไม่หลับไม่นอน ก็เลยถาม ผมเล่าให้ฟัง แม่หน้าซีดเลย บอกว่าผมอาจเผลอพาอะไรกลับมา แม่ก็เลยพาไปหาพระครับ
ๆ พระท่านว่าไงครับ
พระบอกว่า ผมไปท้าทาย แล้วเหมือนเชิญชวนเข้ามา เขาเลยตามมาอยู่ด้วย ท่านให้ผมนำน้ำมนต์กลับมา โรยรอบห้อง จุดธูปขอขมา พูดว่าเราขอโทษ ให้เขากลับที่เดิม
ได้ทำไหมครับ
ทำครับพี่ชัย ทำพร้อมแม่ วันนั้นผมพูดน้ำตาคลอ ขอโทษจริงๆว่าเราไม่รู้เรื่อง ไม่เจตนาให้เขาโกรธ หลังจากนั้นก็รู้สึกเบาขึ้นครับ
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับ หลังจากนั้น
ยังมีบ้างครับพี่ชัย เหมือนเสียงไกลลง เหมือนมีคนยืนมองเฉยๆ บางครั้งผมฝันเห็นเด็กผู้ชายหน้าซีดๆ ยืนหันหลัง ร้องไห้เบาๆ แล้วค่อยๆเดินหายไป แต่ผมไม่เจอเสียงลากขาอีก
ถือว่าเบาลงเยอะเลยครับ
ใช่ครับพี่ ผมไม่เคยลืมเลยครับ ผมไม่กล้าท้าทายอีกแล้วครับ ทุกครั้งถ้ามีคนพูดท้า ผมจะรีบบอกเลยว่าอย่าทำ
ดีมากครับนนท์นี่เป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนนะครับ
ครับพี่ชัย ผมแค่อยากให้ทุกคนระวัง ไม่ควรลบหลู่หรือคิดว่ามันแค่เรื่องตลก
ครับ หลังทำพิธีขอขมาแล้วก็เริ่มเบาลง แต่เหมือนยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง อยากให้เล่าต่อเลยครับ ว่าหลังจากนั้นชีวิตเป็นยังไงครับ
ครับพี่ชัย คือพอหลังจากทำพิธีไป มันก็ไม่ได้หายขาดในทันทีนะครับ เหมือนอะไรบางอย่างยังวนเวียนอยู่ ช่วงแรกเสียงเดินลากขาหายไป แต่เริ่มกลายเป็นเสียงอื่นครับ อย่างเสียงคนกระซิบเบาๆ เวลาอยู่ในห้องคนเดียว
เสียงกระซิบเหรอครับ ฟังแล้วน่าขนลุกมากครับ
ใช่ครับ เหมือนมีคนยืนข้างๆ และพูดเบาๆ บางครั้งผมจับไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร มันเบาจนเหมือนเสียงลม แต่รู้ว่ามีคำพูด ผมกลัวจนต้องเปิดเสียงเพลงกลบ เปิดไฟไว้ทั้งคืนครับ
แล้วเพื่อนคนอื่นที่ไปด้วยกันยังเจออยู่ไหมครับ
ยังครับพี่ บางคนเจอฝันซ้ำๆว่าอยู่ในบ้านร้างนั้น แต่ละคนเล่าไม่เหมือนกัน แต่คล้ายกันหมด เช่นเห็นเด็กผู้ชายร้องไห้ เห็นคนถูกเผา หนักสุดคือเพื่อนผู้หญิงคนนั้น เธอฝันเห็นตัวเองโดนดึงขา แล้วตื่นมามีรอยช้ำเป็นรอยนิ้วเลยครับ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกครับ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ
ใช่ครับพี่ชัย เราทุกคนเริ่มหลอน ไม่กล้าเที่ยวกลางคืนกันเลย ช่วงนั้นเพื่อนคนนั้นเครียดมาก ถึงขั้นไปหาหมอจิตแพทย์เลย เพราะนอนไม่ได้ พูดน้อยลงเหมือนซึม พอเจอกันยังบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องขอโทษ
เสียงเด็กร้องขอโทษ นี่ฟังแล้วสะเทือนใจมากครับ
ใช่ครับ เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจจะหลอก แต่ติดเราเพราะคำพูดท้าทายที่บ้านร้าง เราไปพูดว่าถ้ามีจริงก็ออกมา พอเขาตามมา เขาเหมือนหลง ไม่มีทางกลับ
เข้าใจเลยครับ คนโบราณถึงห้ามพูดท้าแบบนั้นเด็ดขาดเลยครับ
ใช่ครับพี่ชัย ผมจำแม่นเลย วันหนึ่งตอนเช้ามืดผมสะดุ้งตื่น เห็นข้างเตียงเหมือนมีเด็กผู้ชายยืนก้มหน้า ใส่เสื้อขาดขาด เขามีรอยดำเต็มตัว ผมถามว่าเป็นใคร เสียงเขาสั่นมาก พูดว่าอยากกลับบ้านครับ
ขนลุกมากครับนนท์แล้วหลังจากวันนั้นเป็นยังไงครับ
เสียงเบาลงเรื่อยๆครับพี่ แต่ไม่ได้เงียบสนิท ยังมีบางคืนเหมือนมีคนเดินรอบเตียง บางครั้งได้กลิ่นเหม็นไหม้แรงมาก เหมือนไฟไหม้ไม้เก่า บางทีก็เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ผมกลัวจนต้องนอนห้องแม่
แม่ว่าไงบ้างครับ
แม่สงสารครับ บอกว่าให้หมั่นไหว้เจ้าที่จุดธูปบอก อย่าด่าท้าทาย อย่าไปพูดอะไรลบหลู่อีกเลย ผมทำตามทุกอย่างครับ
ดีมากครับ ถือว่าเป็นการเคารพสิ่งที่เราไม่เห็นครับ
ครับพี่ชัย หลังๆผมไปทำบุญบ่อยมากเลยครับ ไม่ใช่แค่กลัว แต่รู้สึกผิดจริงๆ เพราะคำพูดพวกเราทำให้เขาตามมา พวกเราก็ชวนกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ตลอด
แล้วเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เริ่มดีขึ้นครับพี่ แต่ไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนยังฝันอยู่ บางคนยังได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ไม่บ่อยเหมือนก่อน ทุกคนกลายเป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเลยครับ
นั่นสิครับ
ใช่ครับพี่ชัย ผมเลิกเที่ยวบ้านร้าง เลิกลองของเด็ดขาด บอกเลยว่าทุกวันนี้ถ้าเพื่อนชวนผมจะบอกว่าไม่เอาเด็ดขาด
ดีมากครับ นี่เป็นบทเรียนราคาแพงเลยครับ
ครับพี่ชัย ผมอยากฝากทุกคนเลยครับ อย่าไปลองของ อย่าพูดท้า ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงนั้น ผมเชื่อว่าผี วิญญาณ เขาก็มีอยู่ ถ้าเราไปพูดล้อเล่น หรือท้าทาย เหมือนเราเรียกเขามา
จริงครับ สิ่งที่เราไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีครับ
ครับพี่ ตอนนี้ผมก็ยังขนลุกทุกครั้งที่เล่า ยอมรับเลยว่าผมเคยเป็นพวกไม่เชื่อเลย พอเจอกับตัวเปลี่ยนความคิดหมด
เป็นประสบการณ์ที่มีค่าเลยครับนนท์ขอบคุณที่เปิดใจมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ
ครับพี่ชัย ผมแค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ครับ
เอาจริงๆ ผมไม่คิดว่าการไปลองของจะเปลี่ยนชีวิตขนาดนี้ครับ ตอนนั้นคิดแค่ว่าเอาสนุก อยากท้า อยากอวดเพื่อน แต่พอได้เจอจริงๆ ผมรู้เลยว่าคำพูดลบหลู่เจ๊คำเดียว มันเรียกอะไรที่เราไม่พร้อมรับมือเข้ามาเลยครับ
ใช่ครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ
ครับ ผมอยากฝากว่าถ้าใครได้ยินหรือเห็นเพื่อนจะไปลองของ ไปท้าทาย อยากให้เตือนกันไว้เลยครับ อย่าทำอย่าพูด ถ้าเขาไม่เชื่อ ก็เล่าเรื่องผมให้ฟังได้เลย ผมยินดีมากครับ ถ้ามันจะช่วยคนอื่นไม่ต้องเจอแบบที่ผมเจอ
ดีมากครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ได้ยินจะระวังขึ้นครับ จริงๆ แค่เคารพสิ่งที่เราไม่เห็น มันก็เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างสงบแล้วครับ
ใช่ครับพี่ ทุกวันนี้ผมไปทำบุญบ่อย สวดมนต์ไหว้เจ้าที่ ขอขมา และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลบหลู่หรือท้าอะไรอีกเลยครับ
ขอบคุณมากครับนนท์ถ้าใครฟังแล้วคิดว่ามีประโยชน์ อยากให้กดติดตามกดแชร์ช่องนี้ไว้เลยครับ เล่าเรื่อง คืนหลอน จะมีเรื่องจริง เรื่องเล่าเขย่าขวัญจากประสบการณ์ผู้คนทั่วไทยมาให้ฟังอีกแน่นอนครับ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ฝากแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆ หรือใครที่ยังไม่เชื่อจะได้เตือนสติกันครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบนะครับ เจอกันในตอนหน้า สวัสดีครับ